สวัสดีครับผมนาย Ammarin Reabroy รหัสนักศึกษา บี หก สี่ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ครับผม วันนี้ผมก็จะมาออกแบบระบบบำบัด AS ของโรงพยาบาลชุมพวงนะครับผม ก็จะอันนี้ก็จะเป็นรายการคำนวณนะครับผมก็จะมีบ่อเกิดบ่อเติมอากาศ บ่อตกตะกอนแล้วก็บ่อทำน้ำใสนะครับผม อันนี้จะเป็น flow diagram ของเรานะครับผม ซึ่งมีน้ำเข้าอยู่ที่ สามร้อย ลูกบาศก์เมตร per day นะครับ แล้วก็มี BOD เข้ามาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม per ลิตรนะครับผม ซึ่งผ่านบ่อเกรอะมานะครับผม บ่อเกรอะของเราก็จะมีปริมาตรอยู่ที่ ร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็มีระยะเวลานะครับผม HRT อยู่ที่ สิบ ชั่วโมงนะครับผม ซึ่ง BOD ออกมาครับก็จะเหลือร้อยที่อยู่ที่ ร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิกรัม per ลิตรนะครับผม ก็จะมาเข้าสู่ระบบบำบัดแบบ AS ของเรานะครับ ซึ่งมีปริมาตรอยู่ที่ ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็ระยะเวลา HRT อยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ซึ่ง BOD ออกนะครับก็คือ สิบเอ็ด มิลลิกรัม per ลิตรนะครับ ซึ่งผ่านค่ามาตรฐานนะครับผม เราก็จะอ่าผ่านมาที่บ่อตกตะกอนนะครับผม ซึ่งบ่อตกตะกอนนะครับ เราก็จะมีการหมุนเวียนตะกอนนะครับผมอ่าอยู่ที่ ร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับผม แล้วก็มีการกำจัดอ่าตะกอนส่วนเกินนะครับ ไปที่ลานตักตะกอนหรือไปฝังกลบนะครับผม แล้วก็จะต่อไปนะครับก็จะน้ำก็จะไหลล้นออกมาที่บ่อทำน้ำใสนะครับผม จากนั้นเราก็จะเติมคลอรีนนะครับผม แล้วก็ปล่อยออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าภาพ top view ของโรงพยาบาลชุมพวงนะครับผม โรงพยาบาลชุมพวงเราจะอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วอ่าระบบบำบัดนะครับ เราก็จะตั้งอยู่ตรงที่กรอบสีแดงตรงนี้นะครับผม เนื่องจากว่านะครับผมมีพื้นที่เพียงพอต่อการออกแบบระบบนะครับผม แล้วก็ห่างไกลจากชุมชนนะครับผมเรื่องส่งผลกระทบเรื่องกลิ่นเรื่องอาผลกระทบก็จะมีไม่มีปัญหานะครับผม แล้วก็เรื่องที่สำคัญนะครับก็คือ slope นะครับผม พื้นที่ตรงนี้นะครับมีพื้นที่ที่ต่ำกว่าโรงพยาบาลนะครับผมทำให้อ่าน้ำเสียจากโรงพยาบาลนะครับไหลมารวมกันตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาพอ่า สามดี ของเรานะครับผม ภาพ สาม มิติที่เราออกแบบระบบนะครับผมอ่าน้ำเสียก็จะเข้ามาที่บ่อเกรอะนะครับผมอ่าก็จะถูกบำบัดตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะสูบส่วนน้ำอ่าใส่มาที่บ่อเติมอากาศนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นบ่อ AS ของเรานะครับผม ก็จะมีการเติมอากาศจากข้างล่างนะครับผมอ่าหลังจากเติมอากาศเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสูบมาที่บ่อตกตะกอนนะครับผม อันนี้เป็นบ่อตกตะกอนนะครับผมก็จะมีตะกอนนะครับผมที่หมุนเวียนนะครับมานะครับผม ก็คือ ร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์เมตรอ่าต่อวันนะครับผม แล้วก็จะมี การเดนตะกอนทิ้งนะครับผมเอาไปกำจัดนะครับผม จากนั้นนะครับน้ำก็จะไหลล้นออกมานะครับผมที่บ่อพักน้ำใสนะครับผมแล้วก็จะมีการเติมคลอรีนลงไปนะครับผม จากตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีปั๊มนะครับสูบน้ำออกส่งจ่ายนะครับผมจากตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของเรานะครับผมซึ่งในแต่ละบ่อนะครับก็จะมี ปริมาตรและก็เวลาในการเก็บจากรายการคำนวณของเรานะครับผม